นะครับก็หลังจากนั้นก็ไปกรุงเทพแล้วก็สอบรับราชการก็ นะครับในการป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งบอกท่านท่านก็จะไปพูดกันผิดๆอีกว่าไปดูดตรงนั้นไปแจกของรัฐบาล ต่อไปนี้เนี่ย มันจะต้องมีการพร นะครับ ปัญหาการกัดเซาะ ของเราเองที่อำเภอเมืองจะนะเทพาการคิดวิธีการรวมถึงให้ทางอาจารย์มาศึกษาว่าที่พีพูดได้ส่วนได้เสียส่วนราชการมาคุยกันว่าเราจะเอายกตัวอย่างเคสหนึ่ง พอระดมความเห็นเรื่องของต้นไม้ดอกไม้ครับวิธีการเอาทรายมาได้มีวิธีการอะไรยังไง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านมีอะไรที่จะเสนอแนะเชื่อไหมอย่างผมทำยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดเนี่ยเวลาเรากี่ร้อยกว่าปีที่ไม่เคยเป็นเมืองหลวง เขามอบให้ตั้งแต่ปี ไปทำร้านแผงลอย ลุกล้ำทางเท้าไปทำงานเร็วแฟ้มวันเดียวจบ แต่ว่าราชการเนี่ย
ได้เข้าใจว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับวันนี้เองเนี่ยเป็นการประชาสัมพันธ์คราวที่แล้วเนี่ยเราได้มีการศึกษาแล้วก็จบแล้วก็คือมีการไปซื้อทรายจากออสเตรเลียมาก็กลายเป็นหาดทรายแบบนี้ตรงนี้ก็เหมือนกันของส่วนตรงนี้ก็เป็นหาดท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากของญี่ปุ่น อันนี้ก็เป็นอีกหาดหนึ่ง ที่ไมอามี่นะครับสิงคโปร์เนี่ยกลายเป็นหาดขึ้นมาเลยอันนี้ก็ใช้องค์ความรู้แบบนี้แล้วก็สงขลาปัตตานีนราธิวาสสี่จังหวัดเนี่ย ระยะทางความยาวชายฝั่งทั้งหมดประมาณก็คือพูดง่ายคือ หาดท่องเที่ยวเหล่านี้กระแสน้ำชายฝั่งวิ่งไปวิ่งมาอันนี้ข้ามไปนะฮะ อันนี้ก็เป็นการเคลื่อนที่ของตะกอนหาดชลาทัศน์สมิหลาเนี่ยเป็นหาดท่องเที่ยวนะครับแล้วก็วิธีที่เหมาะสมที่สุดแล้วก็ใช้กันทั่วโลกก็คือใช้วิธีการ เสริมทรายเขาเรียกเสริมทรายนะครับการเติมทรายไม่ใช่ว่าเป็นวิธีที่เติมครั้งเดียวแล้วจบนะมันจะต้องมีรอบในการเติมก็คือทุก นักออกแบบจะออกออกแบบไว้ห้าปีสิบปีหรือสิบห้าปีก็แล้วแต่โครงการมีมีงบประมาณเท่าไหร่